สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันยี่สิบสามนะคะ กลับมาเจอกันในช่วงข่าวเล่าเรื่อง Shiba Inu อี พี ที่ ยี่สิบ แล้วนะครับ ช่วงนี้มาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ เพราะว่า Shiba Inu มันน่าสนใจจริงๆสำหรับในเรื่องของการเก็บของนะ ปัจจุบันกับโครงการที่เราเห็นแล้วจะบอกเลยนะครับว่าพื้นฐานโครงการของ Shiba Inu น่าสนใจจริงๆ Shibarium Tech นะครับ ปลุกกระแสเจ้าน้องหมาน้อยได้ดีมากเลยครับเพื่อนๆ Shiba Inu เนี่ยอาจสร้างความรวยเนี่ยได้ทั้งสอง coin เมื่อโอกาสมาถึงไม่ว่าจะเป็นเหรียญโบนนะครับ แล้วก็เหรียญชิบะเองนะครับ แล้ว Shiba Inu เนี่ยไม่ใช่มีมอีกต่อไปแล้วนะครับเพื่อนๆ คือจริงๆจะบอกเลยว่า เป็นโทเค็นที่ไม่มีบล็อกเชนตัวเดียวแต่ถูกจัดคลาสให้อยู่ในคลาสเดียวกันกับ Alternative Coin นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาดูกันซิว่าเจ้าน้องหมาน้อยออมทองเนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจจริงๆ แล้วก็ช่วงนี้แอดก็จัดบ่อยมากกับ Shiba Inu นะครับ ราคามันถูกมากจริงๆเลย ราคาต่ำเตี้ยติดดินมากนะครับ แล้วก็ ใช้เงินน้อยๆอ่ะมันก็เก็บได้ได้เยอะนะคะ แล้วเป้าเป้าแอดว่าจะมีสักให้ได้สัก สักพันล้านน่ะอืมนะน่าน่าสนใจ คือจริงๆมีคน มีคนเยอะนะ มีคนมีเยอะมากเลยนะครับ สามสี่ พันล้าน บางคนมี เห็นเขาว่ากันว่าบางคนมีเป็น เป็น เป็นหมื่นล้าน Shiba Inu ซะด้วยซ้ำไปนะ ก็ค่อยๆเก็บครับเพื่อนๆยังมีโอกาสมีจังหวะ แต่แอดมั่นใจว่าจะมีอะไรที่ดีๆแน่นอนนะครับ ทุกโครงการในปัจจุบันนี้ในเรื่องของตลาดทุนอยู่ที่ในเรื่องของตลาดไม่มีเงินนะครับ จริงๆก็เวลาจะพูดที่ไหนก็จะพูดเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นช่องของเพจลงทุนเป็นที่พูดถึงเรื่องโครงการลูน่าคลาสสิกนะครับ เพื่อการศึกษานะครับ ก็จะเห็นเลยว่ามันไม่มีตังค์นะครับ มันไม่มีตังค์จริงๆ คือตลาดทุนไม่มีเงิน พอตลาดทุนไม่มีเงินมันก็ซบเซาไปหมด เพราะฉะนั้นช่วงนี้มันถึงเป็นช่วงที่คนตาดี จะเข้ามาเก็บของกันนะครับ แม้กระทั่งตลาดหุ้นเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าตลาดหุ้นไทยซบเซามากนะครับ แล้วก็เซ็ตก็ร่วงลงไปเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละคนที่เป็นนักลงทุนเนี่ยเขาไม่ได้มองว่ามันเป็นเรื่องวิกฤตอย่างเดียวนะ แม้ว่านักลงทุนหลายคนจะน่าสงสาร อย่างบางคนเนี่ยเอาเงินเข้าไปในตลาดนี่ประมาณห้าล้านนะครับ ณ ปัจจุบันเนี่ยเงินห้าล้านเหลืออยู่ที่ประมาณ สามแสน กว่าบาทเองนะครับ ซึ่งก็ปลอบใจกันให้กำลังใจกันว่าวันนึงมันก็กลับมานะครับ ก็น่าสงสาร น่าสงสารพี่เขาจริงๆ แต่ก็จะบอกว่ามันมันน่าสงสารตรงที่เงินก้อนนี้มันเป็นเงินก้อนก้อนใหญ่ แล้วก็เป็นก้อนที่ไม่ได้เป็นเงินพร้อมลงทุนนะครับ ก็คือเข้าลงทุนผิด ไปนะ แล้วก็แล้วแกไม่ค่อยได้มอนิเตอร์ข่าวสักเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทำตามเขา ว่าเขาเล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ไม่ได้ไม่ได้มีแผนในเรื่องของการ ดี ซี เอ ไม่ได้ไม่ได้วางเรื่องจังหวะของการลงทุน คือเข้ามาแบบเพ้อๆอะว่าเอาเงินห้าล้านมาวาง แล้วก็เพื่อนก็บอกว่าวางลงไปในหุ้นตัวนี้ตัวนี้เดี๋ยวก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันไม่ได้มีการศึกษาโครงสร้างพื้นฐานของโครงการจริงๆนะ วันนี้แกก็ปรับทุกข์ด้วยบอกโอ้โหเจ็บจริงๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะทำยังไงถึงจะได้คืนก็แต่แต่ดูตัวที่มันมีพอร์ตนะคะ มันก็มีตัวดีๆหลายตัวเหมือนกัน ก็เลยบอกแกบอกว่า ก็โฮไว้นะ เดี๋ยวมันก็กลับมา แล้วก็ให้แกดูพอร์ตของแอด แอดก็บอกว่าแอดก็หายไปเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ได้สนใจอะไร เพียงแต่ว่ามันลักษณะมันเป็นเงินลงทุนจริงๆ ดังนั้นเนี่ยเวลาที่เราเข้าสู่ตลาดทุนไม่ว่าจะลงทุนกับอะไรก็ตาม สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเงินลงทุนเป็นเงินลงทุน ถ้าเงินลงทุนไม่ใช่เงินลงทุนมันจะทำให้เราผิดพลาดนะครับ ดังนั้นเนี่ยพิจารณาดีๆเนาะ อย่างที่เราเห็นกันเนี่ย ตอนที่ โฟโม ในเรื่องของ TradFi ที่จะเข้ามาซื้อ บี ที ซี เพื่อนๆเห็นไหม ตลาดมันเริ่มดีขึ้นนะครับ แต่ณปัจจุบันเนี่ยพอมันซาลงไปตรงนั้นกระแสมันซาปุ๊บก็เข้าสู่ระบบที่แท้จริง เพราะว่าตลาดมันกลัวเรื่องค่าเงินของอเมริกันมาก พอคุณเจอโรมพาวเวลออกมาพูดทีเดียวเลยนะคะ เมื่อคืนวานเนี่ยนะ ว่าในเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยยังจะคงมีอยู่ แล้วก็อาจจะต้องขึ้น ซึ่ง อาจจะไม่แบ่งรอบด้วย อาจจะขึ้นทีเดียวเจ็บๆจุกๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ <laughs> คนก็กลัวกันมาก อะไรจะพังอีกละเนี่ย อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็เป็นอะไรที่ ที่น่ากลัวจริงๆ ดูหน้าตาคนพูดก็ไม่ได้ดูสบายใจ ไม่ได้ยิ้มแย้มแจ่มใสอะไรนะครับ แล้วก็ดูเครียดนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย แอดก็ยังมั่นใจนะครับ มั่นใจว่าเขาอาจจะพิจารณาในเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยแบบ ค่อยเป็นค่อยไปมากกว่าที่จะหักดิบ เพราะการหักดิบเนี่ยน่าจะทำให้ธุรกิจพังมากกว่านะครับ ไม่น่าจะได้ประโยชน์ มันอาจจะได้ประโยชน์กับคนกลุ่มน้อย อย่างเช่นพวกเทรดไฟหรือสถาบันการเงินเนี่ยอาจจะได้ประโยชน์ที่ตัวใหญ่ๆนะ แต่ถ้าเป็นธนาคารเล็กๆก็อาจจะต้านทานไม่ไหวแล้วก็ล้มได้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ การลงทุนมันเป็นเรื่องของ ความพร้อมจริงๆ ตัวเราต้องพร้อมเงินต้องพร้อมด้วยนะครับ ถ้าตัวเราพร้อมเงินเราพร้อมเนี่ยในเรื่องของการลงทุนมันไม่ใช่เรื่องยากนะครับ แล้วก็มีโอกาสให้เรามองเห็นอยู่เสมอ อย่างในเรื่องของโครงการ Shiba Inu นี่เพื่อนๆหลายคนอาจจะเข้ามาตามใหม่ๆ หรือเข้ามาลงทุนใหม่ๆ อยากจะให้ปูพื้นนะครับ เดี๋ยวจะหาเวลาทำคลิปให้นะครับ แล้วก็จะปูพื้นให้ว่า เรื่องของการลงทุนเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องยากนะครับ ที่มันยากจริงๆก็คือการที่เรามองไม่ออกว่าการลงทุนเนี่ยเราควรจะวางแผนอย่างไร แล้วโครงการที่เราจะศึกษาและเรามั่นใจว่าอะไรคือสิ่งที่ควรจะลงทุนนั่นแหละ อันนั้นคือสิ่งที่สำคัญ ทีนี้เรามาดูกันว่า Shibarium Tech เนี่ยคือหลายคนยังไม่เข้าใจบอกว่าแอด เราจะมี indicator อะไรในการดูว่า Shibarium มันดีจริงๆเนี่ยเพื่อนๆลองไปดูที่ Puppynet นะครับ Puppynet เนี่ยเพื่อนๆรู้ไหมว่าในการ test เนี่ยมันมีมากกว่า ยี่สิบห้า ล้านนะครับ ยี่สิบห้า ล้าน wallet นะครับ และการเกิด transaction เนี่ยนะครับเนี่ยไม่น้อยกว่าอ่าไม่ใช่การเกิด transaction ในการ test เนี่ยไม่น้อยกว่า ยี่สิบห้า ล้านครั้ง นะครับ แล้วก็มี wallet ที่เข้าร่วม test เนี่ย ประมาณ สิบเจ็ด ล้าน wallet เพื่อนๆคิดว่ามันเยอะไหม มันเยอะมากนะ อันนี้คือ test นะ แล้วลูกค้า test ลูกค้าเข้ามาร่วม test เนี่ยเยอะขนาดเนี้ย นั่นแสดงว่าลูกค้าจริงเนี่ย คูณห้าเข้าไปเลยเพื่อนๆ มันจะเยอะขนาดไหน อืม คือโดยปกติเนี่ยเวลาที่เอางานมาให้ลูกค้า test เนี่ยลูกค้าจะไม่ test หรอก เพราะว่ามองว่า มันธุระไม่ใช่นะครับ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นโครงการ test เวลาโครงการ test โครงการก็จะปล่อยออกมาเลย จะไม่ค่อยได้มีลูกค้าเข้าไปร่วม test แต่ Puppynet ของ Shiba Inu นี่จะเป็นอะไรที่แตกต่างกว่านะครับ เขาจะ ทำในเรื่องของ ตัวซอฟต์แวร์เนี่ยออกมาแล้วก็เอามาให้ลูกค้าลองใช้ แล้วก็จะถามกับลูกค้าไปว่าลูกค้าพอใจไม่พอใจกับสิ่งที่ ได้ทดลองใช้นะครับ ตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญจริงๆ แค่เราเห็นว่า test เนี่ย มี wallet เข้าร่วม test เนี่ยตั้ง สิบเจ็ด ล้าน wallet เนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะ เหรียญใหญ่ๆโครงการใหญ่ๆอ่ะ ตัว wallet จริงมันยังอยู่ที่ประมาณหลักแสนหลักหมื่นซะด้วยซ้ำไปเนี่ยเพื่อนๆมันไม่ถึงตั้ง สิบเจ็ด ล้านนะครับ แล้วในช่วงของการ test เนี่ยเพื่อนๆรู้ไหมว่า ตั้ง ยี่สิบห้า ล้าน transaction นี่หมายความว่าคือเขาต้อง test ให้จบเนี่ยหนึ่งขั้นตอนหนึ่งขั้นตอนของเขาเนี่ย อืมมันต้องมีคนเข้ามา test ขนาดไหน หรือว่า test บ่อยขนาดไหน หรืออย่างน้อยเนี่ย สมมติว่า สิบเจ็ด ล้าน wallet เนี่ยตีเป็นว่า wallet ละตัวแทนหนึ่งคนอย่างเงี้ย ก็แสดงว่าในแต่ละคนนี้ test สองรอบซะด้วยซ้ำไปไหมครับ อืม น่าสนใจ เพื่อนๆน่าสนใจ น่าสนใจมาก เพราะว่าเวลาเข้ามาดูปุ๊บเนี่ยมันจะเห็นเลยว่าแม้กระทั่งตัว test มันยังมีคนใช้เยอะขนาดนี้ แล้วถ้าตัวจริงมันปล่อยออกมาเนี่ย อย่างน้อยจะไม่น้อยกว่าตัว test เพราะโดยส่วนใหญ่แล้วเพื่อนๆรู้ไหมคะว่าคนที่เข้ามา test ก็คือคนที่เขาเปิดตัวและจะรีบเข้าไปลงทุน อืม จะไม่น้อยกว่านี้แน่นอนนะครับ นี่แหละที่ทำให้บอกว่าทำไมมันว้าว คือเวลาเราดูปุ๊บหลายคนก็อาจจะมองว่าอุ้ย Shibarium มันก็อย่างนั้นแหละ รอมาตั้งสองปีแล้ว มันออกมาแล้วจะใช้ได้จริงหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราไม่ได้ไม่สนใจตรงนั้นนะ คือจริงหรือเปล่าไม่มีใครตอบได้ แต่จริงหรือเปล่าว่า มันจะ popular มันมีข้อมูลแล้วมันก็มีตัวเลขให้เราดู เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราขยันในเรื่องของการวิเคราะห์เราลงลึกกับการศึกษาหรือการที่เราจะลงทุนในอะไรอย่างเงี้ยเรารู้แก่นของมันให้ได้นะคะว่ามันจะมี indicator หรือมี Data อะไรที่จะทำให้เราสามารถประเมินวิเคราะห์แยกแยะและสรุปผลได้ว่าเรามีความมั่นใจกับการลงทุนมากน้อยขนาดไหนเนี่ยก็นี่แหละคือข้อมูลที่มันออกมานะครับซึ่งพอเห็นแล้วจริงๆเนี่ยเพื่อนๆรู้ไหมมันก็หัวใจมันก็พองโตเนาะ <laughs> แล้วเขาก็บอกว่าเขาจะเปิด Shibarium อยู่แล้วอ่ะเออทำไมเราจะไม่เก็บของละอ่าจะปกติไม่ค่อยมีเวลาว่างก็ตอนนี้ก็ไปตั้งออเดอร์ซื้อเหมือนกันนะครับแล้วก็ซื้อได้ใน Bitazza ไทยนะครับเป็นภาษาไทยนะโฆษณาให้ Bitazza บ่อยมากเลยนะครับถ้า Bitazza จะมาเป็นสปอนเซอร์ก็ดีเหมือนกันนะครับ <laughs> อ่ะไปต่อครับเพื่อนๆทีนี้ก็ Shibarium Tech เนี่ยนะครับเขาก็มีการพูดโดยคุณอ่าคุณลูซี่คุณลูซี่ก็เหมือนกับเป็นทีมประชาสัมพันธ์นะครับของทีม Shiba Inu เนาะเขาก็ออกมาพูดถึงในเรื่องของอ่าโครงสร้างของ Bone กับชิบะนะครับคือ Shibarium เนี่ยมันจะเข้ามาเพิ่มประสิทธิภาพให้กับ ShibaSwap ในเรื่องของการทำฟาร์มทำ earning ในเรื่องของการขยายสเกลทำให้รองรับ transaction ได้เร็ว transaction ได้เร็วเหมือนกับว่าเราลงทุนอยู่ในแพลตฟอร์มเดียวกันนะเพื่อนๆนึกถึงเวลาสมมติว่าเราไปอีเวนต์อะไรใหญ่ๆสักที่หนึ่งแล้วคนเยอะมากมีประตูทางเข้าประตูเดียวแล้วคนต้องต่อแถวกันยาวนั่นแหละคือการเกิด transaction ทีนี้ของเดิมเนี่ยมันช้านะครับเวลาจะเข้าไปได้แต่ละคนนี่ช้ามากแถวยาวมากรอคิวยาวมากเหมือนกับที่เขาตั้งออเดอร์ซื้อ บี ดี ซี กันแล้วออเดอร์ออเดอร์มัน run ยาวมากนะเพื่อนๆนึกออกไหมทีนี้ไอ้การคำนวณค่าธรรมเนียมเนี่ยมันคำนวณจากระยะเวลาของการที่สั่งซื้อออเดอร์แล้วออเดอร์มันถูกประมวลผลได้ complete ไหมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ายิ่งนานค่าแก๊สหรือค่าธรรมเนียมเนี่ยมันยิ่งแพงนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็จะลดการเข้าคิวในการทำ section transaction เนี่ยให้มันเร็วยิ่งตบไปเร็วยิ่งตบไปเร็วมันก็จะถูกทีนี้ไอ้การที่ Shibarium มันมาทำหน้าที่ตรงนี้มันนำเหรียญตัวหนึ่งเนี่ยมาเป็น indicator ของค่าธรรมเนียมเรียกว่าเหรียญ Bone นะครับซึ่งณปัจจุบันเนี่ยเหรียญ Bone เนี่ยโทเค็นตัวนี้มันก็มีใช้อยู่ในกระดานเทรดต่างๆซึ่งจริงๆลักษณะโทเค็นมันก็คือสัญญาอัจฉริยะนั่นแหละวัตถุประสงค์ของแต่ละโทเค็นเอาไปทำหน้าที่อะไรอย่างเงี้ยนะครับอย่าง Bone เนี่ยเอาไว้เป็นค่าธรรมเนียมของ SHIB ทีนี้ Bone มันก็เลยพุ่งมันพุ่งจริงเพื่อนๆในปัจจุบันนี้มันจะหนึ่งดอลลาร์อยู่แล้วนะครับหลังจากตอนที่มันเปิดตัวใหม่ๆอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุด สี่ ดอลลาร์ซะด้วยซ้ำไปภายในไม่กี่เดือนเองเพื่อนๆมาถึง ศูนย์จุดเก้า กว่าๆเกือบจะหนึ่งดอลลาร์แล้วนะ อืม เป็นไปได้เลยที่เหรียญ Bone เนี่ยจะ moon แน่ๆ แล้วก็น่าจะ moon ชิบะ ทีนี้ชิบะเนี่ยชิปมันเป็นเหรียญหลักนะครับ ใช้ในเรื่องของการใช้จ่ายเนาะ ใช้ในเรื่องของการเป็นเหรียญที่ community เนี่ยเอาไปใช้ใน smart card ต่างๆนะครับ แล้วก็เอาไปใช้ในเรื่องของการจ่ายค่าเรียนหนังสือในบางมหาวิทยาลัยที่ยอมรับโดยเฉพาะในดูไบอย่างเงี้ยนะครับ โรงแรมร้านค้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะใช้เหรียญชิปนะ ซึ่งตรงเนี้ยชิปมันมีปัญหาเรื่อง oversupply เหมือนกับที่บอกนะครับ แต่ถ้า burn ได้เยอะนะ ซึ่ง burn มันก็จะมาจากความ popular ของไอ้เจ้าเหรียญ Bone หรือความ popular ของตัว Shibarium ถ้ามีคนมาลงทุนในฟาร์มเยอะๆ ใน DeFi เยอะๆ ก็จะถูกใช้ Bone เยอะ แล้ว Bone ก็จะไปซื้อเจ้า Shiba Inu เนื่องจาก Bone แพงกว่า เพื่อนๆนึกออกไหมอืมหนึ่งดอลลาร์อย่างเงี้ย ซื้อ Shiba Inu อาตีซะง่ายๆเนาะ สมมติว่าช่วงระยะเวลาหนึ่ง หนึ่งดอลลาร์ซื้อ Shiba Inu ได้ หนึ่งหมื่น ตัวอย่างเงี้ยนะครับ หนึ่งหมื่น ตัวเนี่ยของ Shiba Inu ที่ซื้อคืนเนี่ยจะส่งไป burn ทันทีไหมครับ อันนี้แหละ อันนี้คือคุณลูซี่เขาก็ออกมาอธิบายเองว่าเหรียญ Bone มีคุณค่านะ ซึ่งเหรียญ Bone เนี่ยก็จะส่งเสริมให้ชิปเนี่ยมัน to the moon ด้วยเช่นกัน ดังนั้นเนี่ยมันจึงเป็นการ to the moon คูณสองหลังจากการเปิดโครงการ Shibarium นั่นเองนะครับ อ่ะ ทีนี้เรามาดูกันว่าณปัจจุบันเนี่ยตอนราคาเปิดตัว หนึ่ง ปีที่ผ่านมาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์สี่หก นะครับ ณ ปัจจุบันเนี่ยตลาดมันซบเซาขนาดไหนนะครับ เหรียญ Bone ก็ยังทำกำไรได้เยอะมาก ปัจจุบันนี้อยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าหนึ่งสองห้า ดอลลาร์สหรัฐเพื่อนๆ อืม นี่แหละคือความน่าสนใจนะครับ ทีนี้เพื่อนๆหลายคนก็บอกต้องเก็บ Bone ไหม แล้วแต่แผนลงทุนเลยนะครับ เพื่อนๆจะเก็บก็ได้ แต่แอดมีความรู้สึกว่าเหรียญ Bone มันน่าจะมีมูลค่ามากกว่า หนึ่ง ดอลลาร์แน่นอนนะครับ คือแอดคิดอย่างนั้น เพราะว่าคิดว่า Shibarium จะ popular นะครับ คิดว่า Shibarium จะ popular แน่ๆ และถ้า Shibarium popular เนี่ย มันจะทำให้เหรียญ Bone ถูกใช้เยอะ พอใช้เยอะก็จะไปดันราคาของเหรียญ Bone ในตลาดเนี่ยสูงมากนะครับ ซึ่งถ้ายิ่ง Bone แพงเพื่อนๆ Bone ยิ่งแพงรายได้ที่ได้จากการใช้ Bone เพราะเวลามันหักค่าธรรมเนียมออกมาปุ๊บเนี่ย มันจะเอาค่าธรรมเนียมนี้กลับไปซื้อคืนตัวชิปเนี่ย ก็จะยิ่งทำให้ เจ้าตัว Shiba Inu ถูกลดได้อย่างรวดเร็วนะครับ อันนี้คือกลไกที่เวลาเราเราดูแล้วอุ๊ยมันช่างคิดมากๆ ช่างคิดจริงๆ อ่ะ ขอ ขอเล่าให้ฟังว่าลักษณะแบบนี้มันคล้ายเหมือนกัน มิ้นกันกับระหว่าง ยู เอส ที ซี กับ Luna Classic อ่ะ คล้ายๆกัน อืม กลไกมันคือความคิด คือวิธีการมันอาจจะต่างนะ แต่ความคิดมันคล้ายกันมาก มันคือแบบนี้ อ่ะ ทีนี้เราไปดู Bone นะครับ ใน CoinMarketCap เนาะ คือจริงๆเนี่ย Bone ณ ปัจจุบันเนี่ยนะครับ มันก็จะบอกว่า Market Cap มันก็ไม่ได้เยอะหรอก Trading Volume ในแต่ละช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็ประมาณ หก ล้านดอลลาร์สหรัฐ เพียงแต่ว่ามันต้องไปดูว่าตรงนี้มันเกิดจากอะไร มันคือ Supply มันน้อย เพื่อนๆ เห็นไหม เคย เคยเล่าให้ฟังว่าทุกโครงการเนี่ยอยากจะมี Supply น้อย เพราะว่าถ้า Supply มันน้อยปุ๊บเนี่ยนักลงทุนเยอะยิ่งเป็นโอกาสในการลงทุน เห็นไหมครับว่าเหรียญ Bone เนี่ย Max Supply มันอยู่ที่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ ล้าน Bone เองนะ คือน้อยมากอะ่ะ ถ้าพูดกันตามตรงแล้วใช้เทรดกันทั่วโลก จากจำนวนเหรียญที่น้อยแบบนี้ ถ้า Shibarium มัน popular จริงๆเพื่อนๆ มันจะต้องแพงกว่า หนึ่ง ดอลลาร์แน่ๆ อันนี้คือคาดการณ์จากการวิเคราะห์โครงการแต่ละโครงการนะคะเพื่อนๆ รู้ไหมบางโครงการเนี่ยนักลงทุนเยอะมาก แต่เหรียญมันเยอะมันเลยไม่ไปก็ดูชิบะเห็นไหมครับ ตัวเจ้า Shiba Inu เนี่ยคือมันมีถึง ห้าร้อยเก้าสิบ ล้านล้านนะครับ community เยอะมากนักลงทุนเยอะวาฬเก็บเยอะมากๆ แต่ทำไมราคาถูก ก็มันมีจำนวน supply เยอะเกินไป นั่นเขาเรียกว่า over supply นะครับ คือมี demand น้อยกว่าจำนวน supply เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการก็ต้องควบคุม supply หรือลด supply ลงนะครับ ให้มันเข้าใกล้กันกับตัว demand ก็จะทำให้ของมันแพงขึ้นนั่นเองหลักก็คือทำให้ของหายาก หรือถ้าพูดในระบบการเงินก็คือทำให้เงินฝืด เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเงินฝืดเงินก็จะแพงอืมถ้าเงินเฟ้อก็คือเงินจะไม่มีค่าแต่ของมันจะอ่ะมันจะแพงนั่นเองนะคะมันจะสวนทางกัน เนี่ยคือสิ่งที่เกิดขึ้นบนโครงการของ Luna Classic ไอ้ของเจ้าของ Shiba Inu กับเจ้า Bone นะคะพอดีว่าพูดถึง Luna Classic ทั้งวันเพื่อนๆ คือ community ชิบะเอ่อ community Luna Classic จะมีประเด็นเยอะมากนะครับ แล้วก็จะเล่าเรื่องนี้ทั้งวันนะครับ แต่ว่าชิปนี้อยู่ในใจมาโดยตลอดเลยนะเพื่อนๆ แล้วก็คิดว่าเดี๋ยวจะมีคลิปหรือมีช่องที่มันเกี่ยวข้องกับอีกหนึ่งเหรียญที่กำลังศึกษาแล้วก็กำลังจะเปิดพอร์ตเพื่อการลงทุน เดี๋ยวลองไปตามกันนะ น่าจะสนุกมากๆเหมือนกันอีกหนึ่งโครงการนะครับ ทีนี้เทรนด์ของเจ้า Bone กับ SHIB เนี่ยก็เป็นเทรนด์เดียวกันนะครับ ก็นั่นแสดงว่าไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบมันอยู่ที่สถานการณ์ตลาดนะครับ อะไรที่เป็นตัวบอกนะปัจจุบันเนี่ยว่า Bone มีราคาแพงกว่าก็คือจำนวนของ supply ที่มีน้อยกว่า ตัว SHIB นั่นเองนะครับ ก็คือ SHIB มีเยอะมากนะ แต่ว่าเทรนด์ของตลาดนะครับ เทรนด์ชาร์ตของตลาดแบบแบบเดียวกันเลยขึ้นลงตามกันเลยทั้ง Bone ทั้ง SHIB นะครับ อันเนี้ยก็มาร่วมลุ้นไปด้วยกันนะ แอดมั่นใจคือแอดยังสนุกไปกับพวกนี้คือเนื่องจากเป็นคนลงทุนบนพื้นฐานของการลงทุนนะครับ คืออะไรก็ตามที่เป็นโครงการที่พื้นฐานมันแข็งแกร่งเพื่อนๆมันจะไม่สามารถที่ถูกทำลายได้ง่ายนะคะหมายถึงว่าคนอยากจะโจมตีอยากจะทำลายอยากจะกำจัดมันไม่ง่ายเลย เพราะเนื่องจากว่าโครงการมันเชื่อมธุรกิจไว้เป็น network การที่จะเข้ามาทำลายตัวมันนี่คือการทำลายระบบธุรกิจทั้งหมดเลย ซึ่งการเจาะฐานแบบนี้ทำได้ยากนะครับทำได้ยาก ดังนั้นเนี่ยแอดมั่นใจนะครับว่าเจ้า Shiba Inu จะไปได้ไกลแน่ๆนะ คือโดยตัวพื้นฐานของโครงการแล้วดีจริงๆ ดีมากๆด้วยนะครับ อ่า นะ ดังนั้นเนี่ยก็ดูกันยาวๆ แล้วก็วางแผนในการซื้อได้ ถ้าถามแอดนะ คือแอดก็ไม่มี Bone ไว้ไว้ไว้เยอะนะครับ คือแอดมีนิดหน่อยนะครับ แอดจะไปที่ตัว Shiba Inu มากกว่านะครับ ทีนี้ก็ไปดูกันนะครับ ในสิ่งที่แอดเกริ่นให้ฟังว่าเมื่อ Shiba Inu ถูกจัดอันดับให้เป็นสินทรัพย์เช่นเดียวกันกับ cryptocurrency อื่น คืออย่างนี้นะครับ ก็คือ Shiba Inu เนี่ยมันได้รวบรวมอยู่ในดัชนีสินทรัพย์เสมือนของฮ่องกง Venture Asset อ่า Consortium นะครับ ซึ่งสินทรัพย์พวกนี้ตอนนี้ประกาศออกมา สามสิบ ตัวนะครับ แต่จริงๆหลักเกณฑ์มันมันเขายังไม่เปิดเผยนะ เขาบอกว่าเขาจะเปิดเผยหลักเกณฑ์ประมาณวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมนะครับ ประมาณกลางเดือนนี้แหละนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เขาบอกเราได้ก่อนนะปัจจุบันนี้นะครับ คือเขาพูดถึงว่าสินทรัพย์ดิจิทัลที่มี Market Cap อยู่ใน สามสิบ อันดับแรกนะครับ จะถูก list เข้าไปในกระดานของฮ่องกงก่อน เพราะมองในเชิงเสถียรภาพ แต่ว่าก็มีการพิจารณาอย่างอื่นร่วมด้วยบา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 นะครับ ก็เยอะเหมือนกัน แต่ว่าสิ่งที่มันถูกจัดแล้วอยู่ในคลาสเดียวกันสำหรับฮ่องกงนี้มันทำให้มองว่าเขาไม่ได้แยกในตัวโครงการเนี่ยไปในที่บล็อกเชน แต่เขาแยกที่ efficiency นะครับ คือดูที่ประสิทธิภาพโครงการกับการลงทุนนะ ดังนั้นเนี่ยมันจึงถูกจัดคลาสอยู่ในแบบเดียวกันกับ Bitcoin Cash นะครับ Litecoin บี เอ็น บี Matic นะครับ เอ ดี เอ Atom Near เอ็กซ์ อาร์ พี เห็นไหม มัน มันน่าสนใจไหมครับเพื่อนๆว่า อ้าว แต่ละคนนี่ดูถูกว่ามีม แต่ถ้าเราไปดูในเชิงประสิทธิภาพทางการตลาดจริงๆ วัดจากปริมาณลูกค้าที่เข้าถือครอง แล้วก็ Ecosystem ของมันเนี่ย เพื่อนๆเชื่อไหมว่าเหรียญที่แอดเอ่ยมาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น บี ซี เอส แอล ที เอส บี เอ็น บี Matic เอ ดี เอ Atom เนีย เอ็กซ์ อาร์ พี แอดเอา บี เอ็น บี กับ เอ็กซ์ อาร์ พี ออก นอกนั้นเนี่ย สู้ชิปไม่ได้เลย จริงๆ ในเชิงของการลงทุนปริมาณการลงทุนปริมาณการซื้อขายสู้ไม่ได้เลย พวกนั้นแพงกว่าเพราะว่ามีจำนวนเหรียญน้อยกว่า เท่านั้นเอง อืม มีจำนวนเหรียญน้อยกว่า เท่านั้นเอง ดังนั้นเนี่ย เรามาตามดูกันว่า เมื่อเข้าไปสู่กระดานในฮ่องกง แต่จริงๆมันไม่มี มันไม่มีเงิน หลายคนก็ถามแอดบอกว่าแอดเวลาเข้าไปฮ่องกงแล้วลูกค้าฮ่องกง คือจริงๆในปัจจุบันนี้ตลาดจีนมันก็ตายเพื่อนๆ นักลงทุนมันก็ มัน มันก็ฟรีดกันหมดนะ คือมันต้องกลับไปสู่สภาวะของการส่งเสริมการลงทุนจริงๆ ตอนนั้นจะรวยมาก อืม จะรวย จะรวยจริงๆ แล้วมีความรู้สึกเลยนะคะว่า คือโอกาสของช่วงอย่างเงี้ย เพื่อนๆรู้ไหมว่ามันเดายากมาก แต่เป็นคนที่ตามในเรื่องของการลงทุนมาโดยตลอดนะครับ แล้วก็ อ่า สภาพเศรษฐกิจของไทยเนี่ย จะบอกเลยว่าเวลามันพลิกเนี่ย มันพลิกได้ไม่ยาก มันพลิกไม่ยากเลย เวลา เวลามันปุ๊บเนี่ย มันจะหมุนกลับ ปึ๊ส เนี่ย มันเร็ว มันเร็วมาก เวลามันขึ้นมันจะจิ้วเลย ไม่ มันไม่เหมือนกับการประกอบการในลักษณะที่เป็นบริษัทอย่างบริษัทมันซบเซาใช่ไหมครับ แล้วเวลามันจะกลับฟื้นตัวขึ้นมาเนี่ย โอ้โห มันใช้เวลานานมากนะครับ กว่าจะเจอช่อง คือถ้ายิ่งไปเจออะไรยากๆ มันจะ มันจะเป็นอย่างนั้น แต่ตลาดทุนไม่เหมือน เวลาตลาดทุน เพราะว่ามันเป็นเรื่องของคนที่มีเงินอยู่ทั่วโลกนะครับ แล้วเข้ามาแสวงหากำไร ถ้าเข้าเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ย กำไรมันเอื้อมเลย มันเอื้อมได้เลย คือจริงๆเนี่ยสิ่งที่แอดกลัวในปัจจุบันก็คือ อเมริกันเนี่ยหาทางออกไม่ได้กับเรื่องของสกุลเงินดอลลาร์ในปัจจุบันเนี่ยกับเนื่องจากเงินเฟ้อมัน มัน มันสูงมากนะครับ ดังนั้นเนี่ยเขาจะควบคุมเงินเฟ้อตรงนั้นเนี่ยเขายังไม่ปล่อยให้มันไหล ถ้าเขาไม่ปล่อยให้มันไหลปุ๊บเนี่ยนักลงทุนเนี่ยค่าความ อ่า อ่า ความเชื่อมั่น ดัชนีความเชื่อมั่นของนักลงทุนนี้มันอ่อนไหวมากนะคะ มันก็จะเป็นตลาดไม่พร้อม ลงทุนก็จะเหมือนกับที่เราเห็นเนี่ยแหละนะครับ ว่าจะไปลงทุนในอะไรก็ดูยากไปหมดนะ ก็จะดูยากไปหมด ดูเพียงพล้ำไปหมด แล้วโอกาสมันเห็นอยู่แค่เอื้อมอย่างเงี้ยนะครับ แต่ทำไมยังไม่มาสักที แต่อาจจะบอกกับเพื่อนๆว่า เวลามันจะกลับมาเนี่ย มันเหมือนมันแค่หมุนกลับจริงๆ หมุนปุ๊บ ก็ไป หรือเหมือนก๊อกที่มันเต็มไปด้วยน้ำนะครับ แล้วเปิดวาล์วให้มันเท่านั้นเองมันก็พุ่งปึ๊ส เลย ตลาดทุนเป็นอย่างนั้น จริงๆ อืม ลุ้นสิ่งที่นักลงทุนควรทำก็คือเก็บของตามศักยภาพของเราที่เรามี ถ้าเราเก็บของได้ตามศักยภาพที่เรามีนะครับ มันจะทำให้การลงทุนเนี่ยมีประสิทธิภาพ โครงการ Shiba Inu เพื่อนๆ มันเป็นโครงการที่ระบบ นิเวศของมัน มีคู่ค้าทางธุรกิจเยอะมาก และมีนักลงทุนเยอะมาก Shiba Inu เนี่ย ไม่ใช่เหรียญที่เป็นโครงการกระจอกนะ คลาสของมันเนี่ยเฉพาะส่วนตัวของแอดเลย ระบบของธุรกิจของมันไม่ด้อยไปกว่า Ethereum เลย ซึ่งมันเป็น แอล สอง บน Ethereum นะ แต่ลูกค้าของ Ethereum เนี่ยเอาเข้าจริงๆเนี่ยจะเทียบไม่ได้กับ Shiba Inu เลยซะด้วยซ้ำไป เพื่อนๆลองดูใน Watch List นะ เทียบกันระหว่าง Ethereum Ethereum มันน้อยกว่า ดังนั้นเนี่ยเหรียญมันจึงมีราคาแพงกว่า Market Cap มันจึงโตกว่านะครับ แต่ถ้าเป็น Shiba Inu เนี่ยโหปริมาณนักลงทุนเนี่ยมัน number one นะ อืม จริงๆไม่น่าสนใจ น่าสนใจมากๆ เอาเป็นว่าอย่างสมมติว่า ไม่สมมติละ บี ที ซี เนี่ย ในแต่ละวันมีนักลงทุนที่เข้าการลงทุนหรือร่วมการลงทุนหรือติดตามการลงทุนเนี่ยใน CoinMarketCap เนี่ยประมาณ สาม ล้าน Shiba Inu อยู่ประมาณ สอง ล้าน อืม นะครับ ประมาณนี้เลย แล้วเรามาลุ้นกันว่า ถ้า สถานการณ์ตลาดกลับมาดี แล้วโครงการ Shibarium เปิดมาแล้วว้าวมากๆ เพื่อนๆรู้ไหมว่า Shiba Inu เนี่ยจะกลับมายืนหนึ่งในสิบได้เหมือนเดิมไม่ยากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เรื่องการลงทุนเนาะแอดก็ได้แต่นำความรู้มาเล่าสู่เพื่อนๆฟัง ดังนั้นเนี่ยให้วางแผนการลงทุนด้วยความมีประสิทธิภาพนะคะ แล้วก็เป็นตัวของเราเอง มองในเรื่องของการลงทุนเป็นเรื่องของอากาศโอกาสในอนาคตที่จะเกิดขึ้น เราอย่าเข้าใจว่าการลงทุนวางเงินปุ๊บมันจะได้ปั๊บไม่มี อันนั้นมันคือการพนัน แม้กระทั่งการพนันก็มีความเสี่ยงว่าจะได้หรือจะเสีย แต่การลงทุนที่อยู่บนโครงการดีๆเนี่ยโอกาสที่จะเสียมันน้อยมาก แต่มันจะได้เมื่อไหร่ มันก็คือสถานการณ์ตลาดมันจะต้องกลับมานะครับ ถ้าสถานการณ์ตลาดมันพร้อมสำหรับการลงทุนอะไรมันก็เป็นไปได้ อย่าลืมว่า ก่อนหน้านั้นระบบนิเวศของ Shiba Inu มันไม่ได้ดีขนาดนี้ แต่มันเคยพาคนไปรวยเยอะมากนะครับเพื่อนๆ อาจจะเป็นรอบที่กลับมาพาคนดี คนที่เห็นโอกาสกลับไปรวยอีกครั้งหรือเปล่าครับเพื่อนๆ สำหรับวันนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ เพื่อนๆสวัสดีครับ เดี๋ยวจะกลับมาเล่าโครงการ Shiba Inu อย่างต่อเนื่องนะครับ สวัสดีครับ